กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็เป็นวันที่แบบหลายๆคนรอคอยรอคอยที่จะแบบเสียตังค์กับมันนะครับผมเพราะว่าเป็นฟาร์มาสอัปเกรดนะครับเป็นปืนอัปเกรดกระบอกที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็คือช่องตอนนี้นี่คือไม่มีการทำช่องเพิ่มแต่ท่าทางแบบมาไม่หยุดเลยนะครับผม <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงในวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่าผมจะหมดกี่เพชรในการอัพปืนฟาร์มาสนะครับผมฟาร์มาส Demonic Grin ถึงเลเวลที่เจ็ดหรือว่าเลเวล max นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมถือว่าเท่เลยนะฮะ ทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ก็เป็นความสามารถพิเศษของเจ้าตัว ฟาร์มาส Demonic Grin นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงราคาเรื่องตู้สุ่มกันก่อนดีกว่านะครับผมราคาในการสุ่มเนี่ยก็เอ่อจริงๆแล้วมันมีให้ดูตามนี้เลยนะครับผมแต่ผมสรุปมาแล้วว่า ทั้งหมดเนี่ยใช้ไปถ้าเหมาตู้นะถ้าเหมาตู้นี่หมดไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับผมนี่เป็นไงเครื่องคิดเลขเพิ่งคิดไปแมปๆเลยนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรคือการเหมาตู้นั่นเองนะครับผมแต่ผมจะมาสุ่มเอาแค่ตัวเอ่อเอาแค่ตัวกล่องดีกว่านะครับผมถ้าได้นะถ้าออกนะอ่าก็เป็นการเลือกแบรนด์ไปสองอย่างนะแล้วก็เป็นการสุ่มไปนั่นเองนะครับมา เปิดมาเป็นไงเปิดมาได้กล่องสุ่มเลยเดี๋ยวไปเปิดทีเดียวนะฮะ โอ้โหผ้าปิดปากมีแล้วเดี๋ยวโหผ้าปิดปากมังกรนะเอามาขายอะอืออย่างแรเลยนะผ้าปิดปากมังกรผมยังชอบเลยนะครับผมผ้าปิดปากตัวเนี้ยใส่กับกล้ามทองหัวบาวันนี่คือแบบหัวบาวันที่เป็นหัวหัวแมลงสาบสีขั้นสุดอะเออนั่นแหละถือว่าเฟี้ยวเลยนะฮะ เอาเอาเอาออกทำไมครับเนี่ยโอ้ยออกง่ายจริงๆเลยเวลามีแล้วเนี่ยโอ้โหเกินไปดูดิออกเฉยนะครับ โอ้โหดูดิหมดไปแค่แบบไม่กี่เพชรเองนะครับผมก็ใครที่อยากจะสุ่มก็ลองไปสุ่มดูนะปืนมันออกง่ายแต่ว่ามันหมดกับการอัปเกรดอะเยอะนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาซื้อตัวหินอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับผมซื้อไปสักมันตันเท่าไหร่วะ เอ่อสัก หนึ่งร้อยกล่องไป หนึ่งร้อยกล่องออกถึงขีดถึงขีดจำกัดการซื้อนะครับผมที่เก้าสิบเก้ากล่องนั่นเองนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไปเปิดทีเดียวนะครับผมซื้อไปสัก เอ่อประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค นะครับผมก็ซื้อไปเลยแล้วกันเข้าไปเปิดทีเดียวนะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่าว่ามันจะพอหรือเปล่านะสำหรับการอัพจากเลเวลหนึ่งไปเอ่อเลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ กล่องผมอยู่ไหนเอ่ยกล่องผมอยู่นี่นะครับผมเดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่าหนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้า กล่องนะครับ เดี๋ยวมาเปิดทีละสิบกล่องดีกว่านะครับผมยังไงจังหวะนี้จะหมดกี่เพชรนะครับ ตอนนี้ผมหมดไปประมาณเอ่อผมหมดไปประมาณกี่เพชรวะเดี๋ยวค่อยไปคำนวณให้ดูเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าผมหมดเท่าไหร่เออนั่นแหละผมก็ลืมไอ้นี่ไว้นะอุตส่าห์แบบเปิดเครื่องคิดเลขไว้ก็ลืมว่าจะแบบเออว่าจะแบบยังไงอะกดให้ดูแบบจะๆแล้วผมหมดไปกี่เพชรนะครับผมก็เดี๋ยวเอ่อพิมพ์ขึ้นไว้ให้กันแล้วกันนะครับนะไปอีกสิบไป โอ้สิบก็ออกเหมือนกันนะครับเนี่ยกล่องหนึ่งก็ถือว่าแพงพอสมควรเลยนะฮะ อ่าไม่มีออกเยอะเลยฮะ ตอนนี้เราอัพได้ถึงไหนแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปอีกสักสิบก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าอัพได้ถึงเท่าไหร่นะฮะ โอเคเก้าออกอยู่นะครับผมถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะตานี้ ถือว่าไม่เกลือนะครับผมถือว่าชื่อสิบออกสิบออกเอาเรื่องนะเออเอาเรื่องนะสิบออกอะ มาครับผมเดี๋ยวเราไปเอ่ออัปเกรดปืนกันดีกว่านะครับผมฟาร์มาสเดโมนิกกลินตัวนี้นะครับผมอ่าขั้นที่สองใช้สามสิบ นะครับผมขั้นที่สองใช้สามสิบหินนะครับผมขั้นที่สามใช้หกสิบหินนะครับผมอ่าจัดไปหกสิบ สามสิบ หกสิบเป็นเก้าสิบแล้วนะครับผม เอ่อเก้าสิบเอ่อหกสิบ เก้าสิบเออผมคำนวณหินให้ดีกว่านะครับผมเก้าสิบแล้วนะครับ อ่าแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมเลเวลที่สี่นะฮะบวกไปหนึ่งร้อยยี่สิบครับผม เป็นสองร้อยสิบแล้วนะครับผมสองร้อยสิบหินนั่นเองนะครับอ่าต่อไปสองร้อยสี่สิบนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดกันให้หมดทีเดียวเลยดีไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเอ่อไอ้นี่ทีเดียวนะเดี๋ยวค่อยมาอัพทีเดียวเพราะว่ายังไงผมก็ได้เก็บสะสมแต่ผมอยากเก็บเป็นกล่องมากกว่าวะ เดี๋ยวนะขออนุญาตหากล่องมันก่อนนะเพราะว่าผมไม่น่าเลยนี่เลยผมน่าออกเลยเออ หากล่องยากอยู่ด้วยนะเนี่ยโอเคกล่องจะสีแปลกๆกว่าชาวบ้านนิดนึงนะฮะ โอเคก็เหลือเปิดไปสักประมาณยี่สิบดีกว่านะครับผมยี่สิบดีกว่านะฮะ โอเคเก้าออกอยู่นะครับผมอันนี้เก้าไม่ออกเลยฮะสิบออกแล้วผมยังไงจังหวะนี้โอ้โหแปดออกอ่า ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะตอนนี้ เปิดไปเลยสักอ่าสามสิบเก้าเลยไปโอ้โหเปิดไปเยอะเลยสิบเก้าออกครับผม โอ้โหเกลือ ไม่เกลือเท่าไหร่ อันนี้โอ้โหถือว่าเกลืออยู่ เกลือปิดเลยอันเนี้ย โอ้โหไม่มีแปดเลย เอามา โอ้โหก็ถือว่าประมาณนี้นะครับผมอัพได้ถึงเลเวลไหนแล้ววะขออนุญาตไปดูนิดนึงผมแบบไม่อยากเปิดทีเดียวอ่ะผมกลัวเสียกล่องอ่ะบวกอีกสองร้อยสี่สิบนะครับผมเดี๋ยวบวกไปก่อนนะฮะอ่าบวกไปสองร้อยสี่สิบนะครับผมจัดไปเลื่อนขั้นไป สี่ร้อยห้าสิบหินแล้วนะครับผมนี่สี่ร้อยห้าสิบหินแล้วนะฮะ โอ้ต่อไปสี่ร้อยเลยนะผู้ชม สี่ร้อยเลยนะเลเวลห้าเลเวลหกเออเอาเรื่องเหมือนกันนะเปิดไปทีเดียวเลยดีไหม <laughs> พอหรือเปล่าไม่รู้ด้วยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ถ้าไม่พอนี่คือแบบถือว่าหมดเยอะเลยนะ ถือว่าหมดเยอะเอาเรื่องเลยนะ เออ ไปเปิดเลยครับผมสามสิบกล่อง เปิดทีละสามสิบไหมกับเก้าสิบพอดี ไป เจ็ดมาครับผม โอ้โหถือว่าเค็มนะแปดออกอยู่นิดนึงเก้าออกอยู่อันนึงแต่มีสามมาเพียบเลยแปดกับเจ็ดเก้าออกครับผมถือว่าคุ้มตานี้อันนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่โอ้โหอันนี้คุ้มอยู่แต่มีสามมาด้วยอ่ะโอ้โหเกินไปเปล่า มาน่าจะยังไม่พอนะผมดูทรงแล้วอ่ะเปิดแม่งหมดเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> สิบไปเออสิบมาโอ้โหสิบออกสองรอบแล้วท่านผู้ชมแปดเก้าออกครับ โอ้โหพอเปิดเยอะนี่มันออกโอ้ออกดีเหมือนกันนะพอเปิดเยอะๆอ่ะ โอ้สิบออกอีกแล้วท่านผู้ชมต้องลองไปเปิดเยอะๆนะถึงจะออกดีนะครับผมเนี่ยตัวหินตัวเนี้ย มาดิครับอ่าหมดแล้วนะครับผมไม่ผมว่าไม่พอว่ะท่านผู้ชมว่าพอไหม ท่านผู้ชมว่าพอไหมไม่พออันนี้ก็บวกอีกสี่ร้อยไปอ่าบวกอีกสี่ร้อยเนี่ยเดี๋ยวนะบวกให้ดู อ่าจัดไปนะครับผม ตอนนี้ใช้หินอัปเกรดนะครับผมไปทั้งหมดเนี่ยเอ่อแปดร้อยห้าสิบหินแล้ว นะครับผมอันนี้คืออีกหกร้อยนะหกร้อยนี่คือแบบได้ท่านะ คือแบบโอ้โหแม่งจี๊ดว่ะ จี๊ดว่ะ เรามันสายสุ่มมันเรามันไม่ได้สายซื้อไงเออเรามันสายสุ่มอ่ะเออเราต้องสุ่มดิใช่ไหม เดี๋ยวไปซื้อกล่องสุ่มดีกว่านะฮะมา ผมให้ปากมังกรเอามาขายเฉยเลยอู้ไม่แลเลย เดี๋ยวนะสักประมาณห้าสิบกล่องพอไหมวะ ห้าสิบกล่องพอไหม คุณผู้ชมว่าพอไหม ผมว่าไม่พอว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะอ่ะเอาสักอ่าสามพันเพชรไป มา หกออกครับผมโหไม่ไม่มันเกลืออยู่แล้วเนี่ยมันเกลืออยู่แล้วเนี่ยสี่ออกเต็มเลย โอ้ยเกินไปแปดโอ้โหสิบออกครับผมสิบออกแต่สามสี่บานเลยอะโอ้โหเกลือจัดนะฮะ ไป ไปอัพดีกว่านะฮะโอ้โหคือแบบ ได้ยังวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้นะผู้ชมดูดิคือแบบโอ้โหเกินไป โอ้ หมดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย ให้ตายเถอะนะประมาณห้าสิบน่าจะพอผมว่า ห้าสิบน่าจะพอ ไป ไปรัวรัว รัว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  มา ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปดิวะ มาบวกอีกหกร้อยไป ใครเชิญเยอะแยะ ไป บวกอีกหกร้อยหิน เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หินนะครับผมได้ท่าทางมาแล้วนะฮะโอ้โหโคตรเท่เลยพี่โคตรเท่เลยครับผม ไหนวะเดี๋ยวนะดูท่าทางก่อนนะฮะ คือแบบช่องแม่งเต็มแล้วอะท่าโอ้โหไม่ได้ใส่ก็เลยไม่ได้ใส่ท่าไก่เลยอะ ก็เลยไม่ได้เต้นท่าไก่เลยนะอ่าโคตรเท่พี่น้องครับโคตรเท่ครับโดเด้โอ้ยังหล่อนะครับ หล่อจัดนะท่านผู้ชมนะครับผมใช้เพชรไปเท่าไหร่ทั้งหมดก็น่าจะเป็นสักประมาณตอนแรกมีห้าหมื่นแปดน่าจะสักหมื่นหมื่นเอ่อหมื่นหกหมื่นหกพันประมาณนี้แหละนะครับผมประมาณหนึ่งหมื่นหกพันประมาณนี้ นะครับผมถ้าไม่รวมไอ้ตู้ในนั้นนะที่ผมสุ่มตู้ไปนะครับผมแต่ตู้มันก็แบบหมดไปนิดเดียวอ่ะเออมันไม่ได้แบบมันไม่ได้หมดเยอะนะฮะ โอเคครับผมท่านผู้ชมแล้วก็กิจกรรมฟาร์มาสคาบุกิในวันนี้นะครับผมก็ยังมีเป็นตัวเอ่อเติมครบแล้วก็รับเงินตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนั่นเองก็เป็นเอ่อท่าทางเรียกคาบุกินะครับผมแล้วก็มี airboard คาบุกิตัวนี้นะครับผมคือแบบของสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามาแจกกันสักหนึ่งรางวัลก็แล้วกันนะครับผมสำหรับท่าทางคาบุกิตัวนี้ นะครับผมก็เอางี้ดีกว่าผมไม่ขึ้นเลขให้ดูดีกว่าผมไม่ขึ้นเลขให้ดูว่าผมใช้เพชรไปทั้งหมดกี่เพชรเพราะว่าผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยทายกันมาว่าผมใช้เพชรในการอัพเนี่ยในการอัพนะย้ำว่าในการอัพเลเวลหนึ่งไปถึงเลเวลเจ็ดนะครับผมไม่รวมเอ่อไม่รวมการสุ่มในตู้นะนะครับผมก็พิมพ์คอมอ่าคอมเมนต์เกี่ยวกับคำตอบมานะครับผม ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook นะครับผมแล้วก็ชื่อตัวละครมาให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมันถึงวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมก็ก่อนวันสุดท้ายประมาณสักวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกัน นะครับผมแล้วก็เอ่อในวันนี้เหมือนว่าจะมีการรับท่าเต้นฟรีด้วยนะครับผมท่าไหนเอ่ย Squad Beat นะครับผมก็เป็นท่าเต้นตัวนี้เลยเป็นการลงเล่นครบสิบครั้งนะครับผมก็จะสามารถรับท่าเต้น Switching Step ตัวนี้ได้เลยนั่นเอง นะครับผมแล้วก็มีตัวท่าเปิดตัวนะครับผมท่าเปิดตัวตัวนี้ก็มาแบบตู้สุ่มแปดทีเหมือนกับเซิร์ฟอื่นเลยนะครับผมราคาในการสุ่มก็ตามนี้เลยนะครับผมเอาไปบวกกันเอานะว่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมของรางวัลใหญ่ก็มีสองอย่างมีนะครับผมมี Ice Wall นะครับผมมีท่าเปิดตัว Psycho Scatter นะครับผมตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Famas นะครับผมสุ่มได้ถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมเลยนั่นเองถือว่านานนะเกือบเดือนเลยนะครับผมเกือบเดือนเลยก็คือแบบเขายืดเวลาให้แบบว่าเอ่อให้เก็บตังค์อัพหินอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็ตัวเติมครบนะครับผมก็ถึงวันที่ยี่สิบสองอย่างที่เราพูดไปนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เลยนั่นเองสำหรับตู้สุ่มแปดทีแอนิเมชันเปิดตัวนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู